สวัสดีค่ะ พวกเราตัวแทนนักเรียนของโรงเรียนบ้านป่าบินอาสาประชาสรรค์อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขต1วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเรื่องสุขาดีมีความสุขไปรับชมกันเลยค่ะ
สอที่หนึ่งสะอาด ห้องน้ำเราสะอาดและมีกลิ่นหอมด้วยค่ะ
หอมสดชื่นจังเลย
สอที่สองสะดวก เรามีไฟฟ้าและน้ำประปาให้ใช้ด้วยครับ
สอที่สามสบาย มีอ่างน้ำและกระจกให้ดูความเรียบร้อยของเครื่องแต่งกายด้วยค่ะ
สอที่สี่สุขลักษณะ เรามีอ่างล้างมือเพื่อสำหรับการล้างมือปราศจากเชื้อโรคค่ะ
สอที่ห้าสวยงาม มีต้นไม้ที่เราปลูกเองด้วยครับ